สวัสดีครับพบกับเซลล์เบิร์นอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมมี Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์จี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ มานำเสนอนะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้ตัวเป็นรถสีขาวแบบนี้เลยนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่มา หมื่นสองพัน นะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะ คันนี้นะครับ ได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับ ลูกแก้วแบบนี้มาให้เลยนะครับ พร้อมไฟ daytime เป็นแบบเส้นแบบนี้เลยนะครับ ได้ตัดหมอกมาหนึ่งคู่นะฮะ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ ลูกค้าคันนี้นะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ได้ล้อแม็กขอบ สิบหก มานะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ มือเปิดประตูแบบโครเมียมมาให้แบบนี้เลยนะครับ ตัวรถนะครับสีสวยมากนะครับ แทบไม่มีตำหนิเลยนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดเลยนะครับ สองจุดศูนย์จี นะครับ กล้องมองหลังมีมาให้ครบเลยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้อีก สี่ จุดนะครับ พร้อมไฟทับทิมด้านล่างมาให้นะครับสองฝั่งเลย พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ด้านบนแบบนี้เลยนะฮะอาจจะมองไม่เห็นนิดนึงนะฮะนี่อ่ะเดี๋ยวเราจะพาดูรอบคันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาดูภายในว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะเดี๋ยวเราไปดูกันอ่ะเรามาที่ด้านในนะครับแผงประตูนะครับ ได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะฮะพร้อมตัดด้วยเส้นสีเงินแบบนี้เลยนะครับกระจกนะครับออโต้สี่บานนะครับกับพับกระจกไฟฟ้า memory seat ให้สองจุดนะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ สีดำแบบนี้เลยนะครับ สวิตช์เปิดฝาถังนะครับตอนฝาท้ายอยู่นี้หมดเลย แบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยนะครับ multifunction ครบ cruise control มีให้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามสิบสองกิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะจอ touch screen มีให้ครบนะฮะแอร์ออโต้นะฮะมีมาให้แบบนี้พร้อมๆเลยเกียร์ออโต้นะฮะออโต้โฮนะฮะแล้วก็แบบมือไฟฟ้ามีมาให้ครบเลย มี wireless charge มาให้ด้วยนะฮะพร้อมช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์นะฮะและช่อง ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้พร้อมนะฮะกระจกมองหลังครับตัดแสงอัตโนมัตินะมาให้ครบแบบนี้เลย ตรงนี้นะครับอ่าคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำเหมือนกันตรงนี้ตัดด้วยลายไม้แบบนี้เลยนะครับ พร้อมชอบซ่อนไฟ daytime ไว้ด้านใต้แบบนี้เลย เพิ่มความหรูหรานะครับด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเช่นกันนะฮะสีดำเบาะตรงกลางสามารถดึงลงมาได้นะครับตรงนี้วางแก้วได้สองใบนะครับอ่ามีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้สองช่องนะฮะและช่องชาร์จไฟให้อีกสองช่องนะครับ มาหลังนะครับไฟไฟฟ้ามาให้เช่นกัน แล้วก็มีม่านสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้แบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะแค่ด้านหลังอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องคันนี้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอ่ะมาที่ห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะฮะของ Camry โดยตรงนะฮะหรือ สองพัน ซีซี เท่านั้นเองนะฮะไฟหน้านะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะไม่มีรอยซ่อมเลยนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับน็อตเดิมๆจากโรงงานฝากระโปรงไม่เคยแกะนะแผงจิ้งหรีดด้านบนก็เช่นกันนะครับไม่มีแตกหักไม่มีงอเช่นกันนะฮะ นี่นะครับน็อตเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ไฟหน้าไม่มีแกะไม่มีแงะไม่มีซ่อมเหมือนกันนะครับแผงที่ดีด้านหน้าก็ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีงอนะฮะ แท่นเครื่องนะครับตัวสายพานต่างๆไม่มีคราบน้ำมันเยอะเลยทั้งสิ้นนะฮะ แบบนี้เลยนะฮะฝากระโปรงด้านบนนะครับ แผงกันความร้อนอยู่ครบเลยนะครับ ไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะฮะสติ๊กเกอร์ด้านบนฝากระโปรงอยู่ครบหมดเลยอ่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ สนใจและหารถใช้นะครับระดับผู้บริหารราคาไม่แรงนะฮะและหารุ่นนี้นะครับก็คือ Toyota Camry ครับ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ราคาอยู่เพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณมือสองถึงมือสามขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะฮะตรงนี้ เลขมาอยู่เพียงประมาณแสนกลางกันเองสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมเซเบิร์นจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะฮะ สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและก็ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนะฮะ ผมเซเบิร์นนะครับฝากกดติดตามนะครับกดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆและทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าด้วยนะและฝากด้วยนะครับผมมีคลิปให้ดูทุกวันนะครับเวลาเที่ยงตรง นะครับถ้าไม่ติดธุระใดๆแต่มีทุกวันแน่ๆนะครับนอกจากจะไม่สบายจริงๆนะฮะ มีให้ติดตามทุกวันเวลาเที่ยงตรงนะสำหรับวันนี้นะครับผมเซเบิร์นต้องลาไปก่อนนะฮะ รอชมในคลิปต่อไปแล้วผมจะเอาคะแนนนำเสนอนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ